มาอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Among Us ซึ่งวันนี้ผมเล่นเป็นคนดี คนดีต้องทำไงต้องทำตาม quest นี้ให้หมดนะครับ หรือทำ task นั่นเองทำ task ทำงาน งานของผมก็คือดาวน์โหลด แล้วก็งานของคนดีอีกอย่างเลยก็คือจะมีคน มาฆ่าพวกเราเพราะฉะนั้นเราจะต้องจับคนเลวคนนี้ให้ได้ ใครมันปิดไฟวะเนี่ย ฆาตกรฆาตกรสามารถก่อกวนแบบนี้ได้ซึ่งเราจะต้องไป ปุ่มเปิดไฟอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย ห้องไฟอยู่ที่ห้อง ห้อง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  ฆาตกรเป็นใครวะเนี่ย ซ่อมไฟอะ โอเค โอเคซ่อมไฟแล้ว มาดูสิ มาดู security สักหน่อย เอาดีไว้ใจได้ไหมเนี่ย ไว้ใจได้ไหมโอเคมีสามคน คุณไปค่ายอุกอาจ สองตัวที่ไว้ใจได้ สงสัยต้องมีคนกลายเป็นก้อนแน่เลย โอ้ ออกซิเจน ออกซิเจน ใครก็ไม่รู้ปิดระบบออกซิเจนเราเราต้องรีบไปใส่รหัส เร็วเร็ว สามแปดหกห้าสอง สามแปดหก ห้าสอง เออ โอเค โอเค บอกเลยว่าจะต้องมีคนตายอย่างแน่นอน ก้อนไปเลยแหละ แต่ผมไม่รู้ว่าไปอยู่ไหน เพื่อนไปทำทัศน์ล่ะ ทำทัศน์กันหน่อยดิเพื่อน ฆาตกรมันไปไหนกันแน่วะ มันต้องมีคนกลายเป็นก้อนแล้วจริงๆแล้วฆาตกรมาทำอะไรอยู่ นี่ฆาตกรมาเล่นนี่กันเลย นี่ปรับองศานี่ ไม่ยากไม่ยาก เวลาคนที่กลายเป็นก้อนแล้วหรือคนตายอย่างเราสามารถกด report ได้ มันต้องมีคนตายเป็นก้อนแน่เลยจะอยู่ไหนวะ เฮ้ย G E N G เมื่อกี้สีชมพูเป็นคนทำนะ เขาชื่อ G E N G ใช่ไหม เมื่อกี้ผมเห็นชัดเลย ขอว่าคนจะโหวตนะ เดี๋ยวรีบดู G G G N G โหวตเลยโหวต เร็วเนี่ยครับเราจะต้องมาด่าแบบนี้ เถียงกันอยู่แบบนะ เล่น เพราะว่าเขาจะเลือก G E S G คนนี้นะ เราจะกินไม่เคยออก เร็วเข้า ผมเกลียดพวกนี้มากที่สุด พวกที่ไม่ยอมโหวตเนี่ย แต่เราจะต้องมานั่งรอเวลา ตบมือให้เลย สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ โอ้ ไม่มีใครไปหรือมีใครไป เฮ้ย พิงไป พิงไป เราจัดการฆาตกรสำเร็จแล้ว เกมนี้เป็นเกมง่ายๆ